เธอคือเทวดา เทวดา เทวดา
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่ให้ความร่วมมือกับโครงการของพวกเราอะ
ใช่แล้วก็จากนี้ไปนะ ชุมชนของเราก็จะเลี้ยงฉลองวันปีใหม่ แบบไร้แอลกอฮอล์
ต่อไปนี้พวกเราเมาไม่ขับ
เมาไม่ขับแล้วจะกลับไงอ่ะเราก็ไม่มีรถด้วย
ไอ้บ้า เสียบรรยากาศหมดเลย
งั้นเรามาขอพรเทวดาให้ทุกคนในชุมชนมีความสุขกันดีกว่า
เอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะเทวดาให้พรทุกคนให้มีความสุขในวันปีใหม่อยู่แล้วนะ แต่ก็ยังมีอยู่อีก2 คนนะที่ยังมีความทุกข์อยู่เลย พลอยใส คุณช่วยทำให้พวกเขามีความสุขเหมือนคนที่นี่หน่อยได้ไหม
คนเราเนี่ยนะดีใจก็กินเหล้าเสียใจก็กินเหล้าไม่รู้เรื่องไงเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมาเลย
เสียใจจริง
ๆนี่เสี่ยกวงโกตัน เกิดเรื่องขนาดเนี้ยยังกินเหล้าอีกเหรอ
แล้วจะให้วัวทำยังไงคนมันกุ้มใจนี่หว่า
เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่มดสักตัวยังไม่เคยฆ่านี่ชีวิตคนทั้งคนนะเว้ย ซอยใหญ่
ไอ้ยา แม่เด็กอ่ะ นี่เราสองคนผิดไปแล้วนะขอไปนะ
นี่สองคน เรื่องที่เกิดขึ้นยังไม่รู้อีกเหรอว่ามันเป็นเพราะอะไรอ่ะ
เพราะเลื่อยแหละเพราะเลื่อยแหละเลื่อยตัวดีเลื่อยแหละ
เรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็เพราะเหล้านั่นแหละ แล้วเสียกับโกตันยังคิดจะกินมันอีกเหรอ
ใช่เหล้ามันไม่ดีเดี๋ยวอ้วนโลกมาก็ได้ ขอแข็งๆมาเรื่อยๆ
ถึงจะอ้วนจะเสียใจไปแค่ไหนเนี่ยนะก็ไม่ทำให้เด็กหายหัวโนขึ้นมาหรอก
ใช่ เฮ้ยว่าไงนะ
เด็กอะแค่บาดเจ็บภายนอกแต่ที่สลบไปอะเพราะตกใจมากกว่าพักไม่กี่วันก็หาย
ไม่ตาย
ถ้าพวกคุณสำนึกได้ฉันก็ไม่คิดจะเอาเรื่องเลิกกุ้มใจกันนะคะ
โอ้โห
กำเสียแล้ว
เสียหน้าพังจริงๆเลยเนี่ย ชัยโยเราไม่ติดคุกแล้ว
นี่ไหนๆก็ฟังข่าวดีกันไปแล้วเนี่ยนะ ก็เหลือแต่ข่าวร้ายอ่ะ
ข่าวร้ายอะไรวะ
อย่าบอกนะว่ากวงจะต้องเป็นแบบนี้ไปตลอดชีวิตเพราะกินเหล้าอ่ะ
สมน้ำหน้า
หมอเขาบอกว่าเสียเป็นแค่กล้ามเนื้ออักเสบทำกายภาพไม่กี่วันก็หาย
แล้วก็จะกลับมาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านได้อีกแล้ว
ข่าวร้ายของพวกเราแท้
ๆข่าวดีแบบนี้มึงก็กูต้องฉลองกินเหล้ากันหน่อย
มาเลยเอาระยอง
ๆอย่ากวงโกตัน
รอเล่น บรรยากาศค่อยสดชื่น
อ่ะก็กวงดื่มฉลองกันหน่อยต้อนรับปีใหม่
เฮ้ยจะบ้าเหรอก็อ้วนสัญญากันไว้แล้วไงว่าปีใหม่ปีนี้จะเป็นปีใหม่ไร้แอลกอฮอล์นะเว้ย
นี่ไอ้สมัยบัฟฟาโล
อะไรวะ
ดูซะก่อนถืออะไรอยู่ น้ำใบบัวบกไว้แก้ช้ำใน
มาสองแก้วขึ้นมาเลย
จัดไป
ฉันรู้นะที่เสียจะเลิกเหล้าเนี่ยเพราะว่าเสียใจที่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนใช่ปะ
ไม่ใช่ว่าอยากหายไวๆคอยดูนะทีเองได้จะสะบัดให้รอบคอเลย
สกปรก
ไอ้มือนี่ไม่สะบัดมานานแล้วเว้ย อันที่จริงการฉลองปีใหม่โดยไม่เมาเนี่ยนอกจากไม่ทำให้ตัวเองและคนอื่นเดือดร้อนแล้ว
เรายังพูดคำว่าสวัสดีปีใหม่ได้ชัดขึ้นด้วย
ต้องเจอของแข็งกระแทกหัวนะครับถึงจะคิดอะไรดีๆได้นะฮะ
<laughs> นั่นน่ะสิน้องสาธุ คนเราเนี่ยนะ เวลาที่เลิกกินเหล้าเนี่ยก็มีสติคิดอะไรดีๆได้แบบนี้แหละ น้องสาธุ
ครับผม
ในเมื่อทุกคนก็ขอพรปีใหม่จากเทวดาเนี่ยนะก็ให้พรเขาหน่อยสิ
ได้ครับ ทุกคนที่คิดดีทำดีเทวดาขออวยพรให้ความดีนั้นปกปักรักษาคุ้มครองให้คุณโชคดีมีความสุขตลอดปีนะครับ
นี่พวกเราได้เวลามาฉลองปีใหม่กันแล้วนะนับพร้อมกันนะ
5 4 3 2 1 สวัสดี
การดื่มเหล้านอกจากจะผิดศีลห้าแล้วยังสร้างความหายนะให้กับทั้งตัวเองและผู้อื่นด้วยเพราะฉะนั้นฉลองปีใหม่ให้มีความสุขต้องไม่เมาสาธุ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ